สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจครอบครัวพิมานทุกท่านค่ะ พี่ตู่ค่ะ
เบลค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาจับฉลากผู้โชคดีนะคะ จากการเล่นเกมที่ทางเราได้มีโปสเตอร์ซิตี้พาร์คคอนโดให้ชาวแฟนเพจพิมานกรุ๊ปนะคะ แชร์ไปที่หน้า wall ตัวเอง แล้วก็ไปแท็กให้เพื่อนๆต่ออีก สาม คนหรือมากกว่านั้นค่ะ แล้วก็มีเสียงตอบรับมาดีมากๆเลย วันนี้เราก็เลยจะมาจับฉลากผู้โชคดี
ใช่แล้วก็เอ่อขอบคุณมากๆนะคะ ก่อนอื่นก็สำหรับเอ่อทุกท่านที่ร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ วันนี้มีผู้โชคดีสิบท่าน เดี๋ยวพี่ตู่จะจับฉลากแล้วก็ประกาศตรงนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นเอกฉันท์เนาะ แล้วของรางวัลของเราก็คือ
ค่ะ มีตั๋วหนังนะคะ ก็มี สิบ รางวัล รางวัลละ สองใบ
โอเค
เริ่มกันเลยนะคะ คนแรก
ค่ะ
เขย่าไหม
เย้
ได้ละ
<laughs> คุณ
คุณ
ไม่แน่ใจนะคะ คุณเจียงยาสก้า ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า คนนี้นะคะ คนที่หนึ่ง
แทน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 
เย่
อ่ะ คนที่สอง
คนที่สองนะคะ คุณ
คุณ เออ อ่านไม่ออก
<laughs> ค่ะ คุณอะไรสักอย่างนะคะ ซีแกรมนะคะ จึง เดี๋ยวเราจะมีแบบ list ให้อีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
ขออภัยนะคะ บางคนชื่อยากมาก
อ่าคนที่สาม แทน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 แท
คุณบะแอลแม่หมีค่ะ
น ทำไมชื่อแปลกจังเลยแฟนเพจพิมานของเราใช่ใช่
<laughs> เราคิดนานไหมอะไรอย่างเงี้ยสามแล้วนะคะ
สามแล้วนะคะ โอเค
ค่ะคนที่สี่ คุณวันวันธนานะคะ อมตะวิยกุลค่ะ ถ้าผิดต้องขออภัยนะคะ
ดีใจด้วยนะคะ คนที่ห้าค่ะ
ค่ะ คุณสเกลการีน่านะคะ ไม่แน่ใจว่าต่างชาติหรือเปล่า แต่ไม่มีชื่อไทยเลยค่ะ
เก้า คนที่หกนะคะ
ค่ะ คุณ อืม
ตุ๊กตาโจ
<laughs> คุณตุ๊กกระโจมีด้วยเหรอคะไม่รู้ค่ะ
อ๋อตุ๊กตาโจ โอเค
ชิปช็อปนะคะ ตรึง
เอ๊ะ อันนี้เป็นชื่อผู้โชคดีนะคะ
<laughs>
เราไม่ควรหัวเราะ เราควรจะดีใจ เย
ค่ะ ค่ะ
้ อันนี้คนที่เจ็ดใช่ไหมคะ คุณตู่
ค่ะคุณละอองฟองนะคะ
เอาฟองคนที่เจ็ดนะคะ
ค่ะ
คนที่แปดค่ะ
คุณเป็นกลางณัฐกมลค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นกลางนะคะ
คนที่เก้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
คนที่เก้า
คุณหนึ่งครับ ครับหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ คนสุดท้ายแล้ว
น่ารักไหม
คนที่สิบนะคะ ที่จะได้ตั๋วหนังของเรา
ค่ะ คุณแม็กวีรบุรุษเจ้าสำราญ เฮ้อเฮ้อ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ โอเค ก็สำหรับกติกาการมารับนะคะ ก็ให้เข้ามารับที่สำนักงานพิมานกรุ๊ปนะคะ อยู่ข้างอาชีวะค่ะ ก็ยังไงช่วยสำเนาบัตรประชาชนมานิดนึงนะคะ
ค่ะ แล้วก็ถ้า สาม วันนะคะ ต่อจากนี้ไม่มารับเราก็จะมอบสิทธิ์นี้ไปให้ผู้โชคดีท่านอื่นแล้วเราจะมาจับรางวัลกันต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามนะคะว่าแฟนเพจครอบครัวพิมานจะมีเกมสนุกๆอะไรมาให้เราเล่นอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย